พบกับผมอีกแล้ว แจ็คแป๊บเดียวที่ปรึกษาการขาย Ford rma ราชพฤกษ์พระราม ห้า ครับ วันนี้ครับ แจ็คมีรถแต่งหล่อๆ ที่ไม่ได้แต่งโดยมือช่าง แต่แต่งมาให้จากโรงงาน Ford ในรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจและบวก Adventure มาจากโรงงานเลย มาพร้อมกับพละกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เดี๋ยวมาดูกันครับว่าในรุ่น Everest Adventure คันนี้มีชุดแต่งอะไรมาให้จากโรงงาน และแจ็คเพิ่มเติมอะไรให้กับลูกค้าบ้าง มาชมครับ อย่างแรกที่เราเห็นเป็นจุดเด่นเลยนะครับ แปลกตาดีนะ เป็นกระจังหน้า Ford F O R D นะครับ ตรงคำว่า Ford เนี่ยทำเป็นสีดำเงา แล้วก็ตัวรังผึ้งเนี่ยทำเป็นสีดำด้านนะครับ ดูสวยหล่อลงตัวมาให้แบบนี้เลยนะครับ มาในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าแน่นอนครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Everest อยู่แล้ว เป็นไฟรูป C-Clamp นะครับ แล้วก็มีไฟ Daylight ให้ในตัว แล้วก็ที่มาในรุ่น Adventure เนี่ยก็จะเป็นคิ้วอ่าเป็นครอบไฟหน้า เป็นสีดำด้านมาให้จากโรงงานนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจด้วยนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าให้ สี่ จุดนะครับ ไฟตัดหมอกรุ่นนี้เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี แน่นอนครับ เวลาหักเลี้ยวพวงมาลัยไปทางซ้ายหรือทางด้านขวาก็จะมีระบบช่วยส่องแสงสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยให้ด้วยนะครับ ในรุ่น Everest คันนี้ มาในส่วนของด้านข้าง ด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อขนาดประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วเนี่ย มาให้จากโรงงานแบบนี้ดูหล่อลงตัวในรุ่นนี้ และที่เพิ่มเติมให้จากลูกค้าเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ออฟเซ็ตลบห้านะครับ แล้วก็ใส่ยางซูแม็ก สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ ทำให้รถดูหล่อลงตัวมีมิติด้วยนะครับ ในล้อแม็กแบบนี้ ล้อแม็กเรามีให้ลูกค้าเลือกหลายลายเลยนะครับ และในรุ่น Everest ของเราทุกรุ่นแน่นอนครับ ยังมีแอปพลิเคชันที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า เป็นแอปพลิเคชัน Ford Pass ซึ่งแอปนี้สามารถสั่งสตาร์ทรถได้ เช็คตำแหน่งรถยนต์ได้ แล้วก็นัดหมายเข้าศูนย์บริการได้ หรือถ้ารถมีปัญหานะครับ ยางรั่วลืมกุญแจไว้ในรถเนี่ย ก็สามารถใช้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass นี้ได้เลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้ามากๆเลยครับสำหรับเจ้า Everest และแอปพลิเคชัน Ford Pass อันนี้ ที่มีมาให้จากโรงงานอีกก็จะเป็นในส่วนของ rack หลังคา เอ อาร์ บี นะครับ ที่ดูหล่อลงตัวแบบนี้เลยนะครับ rack แข็งแรงทนทานมากๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ที่เพิ่มมาให้จากโรงงานเป็นสติกเกอร์ของตัว Adventure นะครับ แน่นอนข้างหลังก็มีคิ้วล้อมาให้แบบนี้เหมือนกันนะครับ ใส่ล้อแม็กแบบนี้แล้วเนี่ยก็ดูหล่อลงตัวไปเลยนะครับ ด้านหลังในรุ่นนี้ก็จะมีในส่วนของครอบไฟท้ายมาให้แบบนี้จากโรงงานเหมือนกันนะครับ นี่ดูหล่อลงตัวมากๆเลยนะครับ แน่นอนครับคันนี้ติดฟิล์มให้ลูกค้าไม่เสียอยู่แล้วนะครับ ฟิล์มโซล่ากาดนะครับ เป็นฟิล์มที่กรองแสงได้ดีนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มืดข้างนอกสว่างข้างในนะครับ หล่อๆ ก็ถ้าหากลูกค้าท่านใดแจ็คก็ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจแจ็คก็สั่งติดฟิล์มแบบนี้ให้กับลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะครับ ในรุ่นนี้ฝาท้าย ก็เป็นไฟฟ้านะครับนี่ ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้า ภายในแจ็คก็จัดแถมให้เต็มระบบเลยเนาะมีตาข่ายมีถาดท้าย มีผ้ายางสามชิ้นให้นะครับ เวลาลูกค้าขนของหรือว่าเดินทางไกลเนี่ยก็จะไม่สกปรกเบาะข้างหลังด้วยนะครับ ก็ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจเอเวอเรสต์แต่งหล่อๆแบบนี้มาจากโรงงานนะครับ ติดต่อหาแจ็คได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ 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 หนึ่ง นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยครับ แจ็คแป๊บเดียวเว้นวรรคขายฟอร์ดนะครับ แต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเอง by แจ็คแป๊บเดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ
ประทับใจครับ
ประทับใจค่ะ
โอเคเลยครับ โอเคดีครับ
รู้สึกประทับใจในการบริการในครั้งนี้นะครับ
น้องแจ็คเขาบริการดีครับ ดีครับ คุณแจ็คดูแลดี
น่ารักมากบริการดีค่ะ ประทับใจ
โอเคครับประทับใจมากครับกับน้องแจ็คเนี่ย
เหมือนก็เหมือนเด็กเลยครับ ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลย
เป็นไงบ้างครับพี่ปาน
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด มาเลยครับน้องแจ็คแป๊บเดียวจัดให้แต่งรถลูกค้าเป็นรถตัวเองครับผมขอบคุณมากครับ